ครับกับสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับสวัสดี Fc ทุกทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปเข้ามาติดตามและอุดหนุน ช่อง YouTube ของเราครับช่อง Uc พระโคซิ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง กับสำหรับเช้ามื้อนี้กะ เดินทางมา อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาครับพี่น้องครับ ส่งถึงหม่องถึงบอลโดยปลอดภัยก็ต้องเก็บเงินกันครับนี่ครับงวดรุ่น หลักพันครับพี่น้องครับ ลงรถเรียบร้อยแล้ว Fc ก็ถือใจครับ นะครับ Fc อีพอมานำยืนรอนะอีพออยู่ นะครับพี่น้องท่านใด อ่าอยากมีงัวเลี้ยงแต่ว่าท่านใดมีทุนมีฮ้อนก็ เข้ามากดติดตามทางช่องเขาได้ครับพี่น้องครับ อ่าช่องเฮานี่เน้นแบ่งปันบ่ได้หวังผลกำไรอย่างมากมายอาศัยขายดูเอาครับพี่น้องครับอ่างวดที่ลงคลิปไปทุกคลิปก็ขายเหมือนทุกตัวแล้วเด้อครับพี่น้องครับอ่า ก็ไป อุดรหาตัวมาโคราชสองตัวครับพี่น้องครับกราบขอบพระคุณ Fc ทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมาถ้า บ่มี Fc คอยอุดหนุนก็ทางคอกก็คงเดินหน้าต่อไปบ่ได้เนาะครับพี่น้องครับ งัวท่านนี่เป็นเสียกปานใด มาถือหญ้าก็เป็นตัวไม้แล้วครับพี่น้องครับหญ้าเพิ่นดีบ้านเพิ่นอุดมสมบูรณ์ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็รอ ชมได้ครับแม่ลูกคมละหมื่นกว่าบาทอ่า มีแต่ตัวงามๆครับเดี๋ยวสิอัปเดตลง YouTube ช่วงบ่ายให้มึงได้ครับพี่น้องครับผมกลับไปฮอดบ้านพุ่นแล้วครับพี่น้องครับงัวก็อยู่คอกแล้ว มึงชัดๆครับ นี่ครับ พอซื้อครับพี่น้องครับ เอ่อเฉลี่ยแล้วถึงตัวละ หกหกพันแน่ๆส่งพร้อมครับพี่น้องครับส่งพร้อมหม่องสองร้อยกิโลเดินทางมาสองร้อย สองร้อยสี่สิบแปดกิโลครับมาฮอดบ้านเพิ่น ครับก็ ไม่มีบวกเพิ่มครับไม่มีบวกเพิ่มก็เก็บตามที่ตกลงกันครับพี่น้องครับถ้ามันบวกจากสองร้อยกิโลบ่ไกลเฮาก็ส่งฟรีเช่นเดิมแต่ว่าถ้ามันบวกกันน่าเกลียดก็ต้องเก็บค่ารถเพิ่มครับพี่น้อง เอา ขอจะไปซ้ำนี่ก่อนครับกราบสวัสดีครับ